ไม่ห้อยจะเป็นยังไงนะ
เดี๋ยวมันจะเดินออกมาตอนกลางคืนแล้ว ผู้ท่องเที่ยวอ่ะเดี๋ยวจะกลัวเอา
เหรอ
ใช่
โอ้นิวตันกระรอกกระรอกกระรอก
จะไปไหนหิวเหรอ
เจอกระรอกน้อยแล้วเจอกระรอกโอ้โหโชคดีจังเลย
นี่ วิ่งไปหาเลย
นู่น อยู่บนต้นไม้ละ ปีนขึ้นต้นไม้แล้วละ มันมีบ้านของมันหรือเปล่า ตรงนี้เป็นบ้านของมันเหรอ
หรือว่าอะไร
ฮะ ไหนอะขึ้นไปยัง
อ้า
นู่นนู่น
ว
กระรอกน้อย เจ้ากระรอกน้อยโอ้สีสวยเลยหางสีทองเลย เห็นไหม
เฮ้ยผมไม่ใช่บ้านครับผมมาหาของกิน
อ๋อ โอ้โหโชคดีจังเลย
ผม มาหาของกินให้น้อง
เหรอ
ผมมีน้องครับน้องผมตัวเล็กมากเลย
อ๋อ
ผมหาตั้งนานแล้วยังไม่เจอเลยนะครับ
อ๋อ
ผม
มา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  มามานี่มานี่มานี่แล้ว
หาตั้งนาน
มานี่มานี่มานี่
ไม่เอาเดี๋ยวต้องรีบกลับไปหาแม่
มานี่สิ
ไม่เอา
มานี่มานี่แล้ว
เดี๋ยวจะรีบกลับไปหาแม่หาอาหารให้แม่ค่ะอาหารให้
มานี่มานี่มานี่
น้อง เดี๋ยวนอนก่อนแล้วกัน นอน รอว่าจะมีใครมารับไหม
อ๋อ
นอนรอว่าจะมีใครมารับไหม
เจ้ากระรอกน้อย กระรอกน้อยกระรอกน้อย
ไม่รู้จัก
กระรอกน้อย
รู้จักแกนิวจอน
โอ้ ไปแล้ว
ว้า
อ่ะ เริ่มแล้ว ไหนพาไปดูหน่อยสิ เริ่มตั้งแต่นู่นตัวแรกเลย
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดตัวที่เก้า
ไป ดูตัวไหนสูงที่สุด ฮะ
ตัวตรงกลางค่ะ
ไหน เดินไปเดินไป เดินพาไปเลยเดินนำเลย หางยาวด้วยนะ ไป
สี่ ห้าหมายเลขที่ห้าค่ะ
ค่ะพาไปเลยค่ะ เดินนำเลยค่ะ
ไม่ใช่
นู่นพ่อเห็นมีตัวสวยๆฝั่งนู้นมีสีเงินสีทองอ่ะ พาไปดูหน่อยสิ
เจ็ดค่ะหมายเลขที่เจ็ดค่ะตัวสูงกว่า
ไหน ตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้ แล้วก็หันหน้าไปทางนู้นด้วยนะ
ขอดูหน้าก่อน
ดูหน้าก่อนสิ
โอ้โห
ตัวนี้ก็ใหญ่นะ ในตอนตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เอาสีทอง
ไหนสีทอง มีสีเงิน สีทอง ตัวไหนสวย มันเป็นเหมือนกระจกเลยอะ เป็นกระจกเปล่า
เป็นน่าจะใช่
ดูใกล้ๆสิ
ชอบสีเงิน
สีเงินนี่เหรอ ตัวนี้เหรอ แต่ตัวนี้ก็สวยนะ มีเงินกับทอง
เอ้ยสวยอะ
รวมกันเนี่ย
แต่ทองไม่เยอะนะ
อ๋อ
ขอบคุณ
ตัวไหนนะ ตัวนี้เหรอ ที่มีพวงมาลัยนี่คืออะไรนะ กลางคืนจะเป็นยังไงนะ
คืนตอนกลางคืนมันจะ ล่าออกหาเหยื่อกิน
เหรอ มันชอบกินอะไร
คน
ฮะ คนที่เป็นเด็กเปล่า
เป็นเด็กกับผู้ใหญ่
<laughs> เด็กเท่านี้เปล่าเนี่ย
เด็กโตกับเด็กเล็ก
อ๋อ
หรือเป็นเด็กโต
ดูตรงนี้เหมือนทหารไก่เลย ยืน เป็นระเบียบเลยใช่ไหม
ผมเป็นทหารไก่ที่มาจากการไก่ตัวเล็ก
โอ้ โห
รักษาภาพ
ตัวใหญ่มากเลย ลองไปยืนใกล้ๆเทียบดูซิว่าตัวใหญ่ขนาดไหน ลองไปยืนใกล้ๆดู
ไม่อยาก
ทำไมอ่ะ
มันเดินได้
ไม่เดินไม่ได้หรอกเป็นรูปปั้น ไปยืนตรงขาไก่สิ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
มันเป็นคำไม่ดีกับผี
เอ้า ทำไมแล้วเป็นดีสิ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
คุณดี
ไปยืนใกล้ๆดูเทียบดูเฉยๆ ดูฝั่งนู้นเพราะว่าก็เห็นใหญ่เหมือนกันนะ มีสีสวยๆเยอะด้วย ฝั่งนู้นเดินไปดูไหม
ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าเยอะอีกพ่อ
นู่นนู่นนู่นพ่อเห็นนู่นฝั่งนู้นอ่ะ เป็นสวนเลย
โอ้
ไปไหม
มีอยากกินขนม
เดินไปดูซิมีไหม มีขายขนมป่ะ โอ้ ตรงนู้นมีลูกเจี๊ยบตัน นู่นไก่ลูกเจี๊ยบอยู่นู่นเยอะเลย
ไข่ลูกเจี๊ยบ
นู่นข้างหน้าเราหนุนเดินไปอีกหน่อย เดี๋ยวจะเดินผ่านสวนไป
เฮ้ยไก่รัก
ฮะ
ไก่รัก ไก่รักคน
ตรงนี้เป็นสวนไก่หรือเปล่าเนี่ย
ไก่รัก
สวนไก่
มันมาเดินเยอะอยู่
ตรงนี้ก็จะมีไก่เยอะเลยนะทุกคน
มีกระเป๋าไหมเนี่ย
นู่นตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นพอเห็นเป็นสวนเลย
ปวดอะไร
มีไก่ตัวเล็กอ่ะ ตัวเล็กเยอะ
ตัวเล็ก
ไก่ตัวเล็กเยอะ
ลูกเจี๊ยบเหรอ
ลูกเจี๊ยบ ตรงนี้เยอะมากเลย
โอ้
มีตัวเล็กๆด้วย
ป๊อปปี้ไก่ ตรงจุดชนะคือ ไก่นี่เอง จุดชนะคือไก่นี่เอง ไก่สวยจุง
ดูสิ โอ้โห วางเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
วางเท่าไหร่มันจะเสร็จ
นั่นน่ะสิ เยอะมากเลยนะ
ใช่
นับไหวไหมเนี่ย
น่าจะไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
น่าไปถึง1,100อ่ะ
1,100 เออ
เนี่ยฝั่งนั้น
ดูนี่ตัวเล็กๆ น่ารักไหมตัวเล็ก
ตัวเล็กน่าจะเป็น1,100อ่ะ
ๆ โอ้ มีช้าง มีม้าด้วย
จับได้ไหมเนี่ย
ก็น่าจะได้นะ จับได้ ติ๊กติ๊กติ๊ก ไม่ใช่สี มันไม่ติดหรอก
อุ้ยน่ารักจุง
น่ารักไหม
น่ารัก ไม่ใช่เราทำด้วยนะขอโทษ
หืม
ไม่ใช่เราทำนะ
ทำไมเป็นไร
น้องล้มเดี๋ยวช่วยน้องก่อน
อ๋อโอเค ล้มก็หยิบขึ้นมาลูก ตั้งขึ้นได้ โอ้ มีไก่แจ้ด้วยนะ
หนูน่าจะเป็นคนดีนะช่วย
ฮะ
ผู้ช่วยเหลือจาก
ช่วยเหลือสัตว์ ใจดีไง
ไปดี หนูน่าจะเป็นคนดีไปตลอดไป
อืม
ตัวไหนล้มเดี๋ยวช่วย
อืม
พ่อ
ฮะ
แล้วพ่อไปได้ไงเนี่ย
ก็เดินมาได้ เออ ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
เอ้า ก็เรียกได้
เรียกได้ทำไมอ่ะ
ก็ดูสิมันมีทองกับเงิน
อ๋อ มีทองกับเงิน อ๋อ ก็เลยเรียกตัวเงินตัวทอง โอ้โห โซนนี้มีแต่ตัวเล็กๆทั้งนั้นเลยตัน น่ารักไหม
เจ๋งมาก
ตัวจิ๋วอะ
ดูไก่แล้ว ไม่ดูไก่ ถ้าระวังท่อตรงนี้
กลับ